เวลา เวลาชิ่งออกไปข้างนอก คือถอยความอยากมานิดนึง ทุกข์มันเบาบางลง
อืม
ชิ่งออกไปข้างนอก เห็นคนอื่นเขาทำไม่ได้ สังเกตว่ามันคือส่งออกไปหลวงพ่อนิดนึง
อ้าวมันก็ออกไปแค่รู้ชนแค่นั้นนะ
ก็แค่รู้
แค่รู้ เมื่อก็ออกไปรู้
แล้วก็กลับมา
อ้าวก็รู้ว่าคนอื่นเขาทำไม่ได้ ความเห็นอกเห็นใจเลยเกิดขึ้นอืม
เกิด
ก็เลยกลับเข้ามา
แล้วก็เห็นว่า ที่หลวงพ่อสอนให้ชิ่งแบบนี้เนี่ย ก็คือมันเหมือนฝนตกพรำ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 ให้
อืม
ข้างในชุ่มฉ่ำด้วย
อืม
เมตตาอัปปมัญญามากขึ้น
ถูกต้องเพื่อไปใช้อะไรรู้ไหม
เพราะถ้าไม่ชิ่งมันไม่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 
ไม่มีความสำคัญอะไรหรอก
ไม่ฉ่ำ
อืมเมื่อเมื่อมันเอตาประมาณยามากขึ้นเอาไปใช้อะไร
ก็อัตตาเล็กลง ทุกข์น้อยลงตัณหาก็น้อยลง
อืม อืม คือเป็นละลายอัตตา
บางลงเรื่อยๆ
สุดท้ายเราไม่พูดถึงแล้วพูดว่าอัตตาเล็กลงจนกระทั่งมีเหมือนไม่มี
ค่ะ มีเหมือนไม่มีได้จริงๆ
อืมเมื่ออัตตามีเหมือนไม่มีได้จริงตัณหาก็มีเหมือนไม่มี
ค่ะ
ทุกข์ก็เลยมีเหมือนไม่มีนะทีนี้ก็มาสรุปสิรูปนาม
จิต
จิตก็คือขันธ์เราทั้งขันธ์เนี่ยคือรูปนามจิต
ค่ะ
รูปนามจิตเมื่อรูปนามจิตมันก็เหลือรู้ที่เจตสิกรู้ที่เจตสิกเมื่อไม่มีอัตตาคือไม่มีรูปนามจิตเพราะมีเหมือนไม่มีตัวเจตสิกหรือตัวรู้ตัวนี้มันก็เป็นแค่ธาตุสี่
ค่ะ
เมื่อธาตุสี่กับธาตุสี่ของในจักรวาลนี้มันก็ไม่แบ่งแยกมันก็เลยไปอันเดียวกันเมื่อมันไปอันเดียวกันมันก็เลยไม่แบ่งแยกมันก็เลยรู้ก็วางไปหมดเลยตอนนี้มาดูสัญญชน์ตอนรูปนามจิตนะก็คือรูปราคะอรูปราคะ
รูปราคะอรูปราคะอ่าฮะ
รูปนามจิตมาถึงอุทธัจจะก็ตรงที่เหลือรู้ที่พิจารณารู้ธาตุสี่พอรู้กับธาตุสี่วางอีกทีคือมานะวาง
ยังไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆเดินจิต
อ่าค่อยๆเดินนะ
ได้ มันก็ไม่ไม่ลังเล
นะรูปนามจิตทันใช่ไหม
ค่ะ
มันคือธาตุสี่
ค่ะ
พอรูปนามจิตวางหมดก็คือ
รูปรา
ไอ้รูปนามจิตตรงเนี้ย
คือรูปราคะ
มันมันคือรูปราคะอรูปราคะ
อรูปราคะ
อุทธัจจะ
อุทธัจจะคือจิต
เออ
กระโดดเป็นลิงไปนู่นไปนี่
เออ อุทธัจจะ ก็ตรงอุทธัจจะแล้วก็ เมื่ออุทธัจจะมันเข้าใจอุทธัจจะเนี่ยมันมันจากจิต ไปสู่ เจตสิกด้วย เพราะมันจะเป็นองค์ความเป็นปัญญาที่ครอบคลุมไปถึงเจตสิก
นิดนึง เกี่ยวกันนิดนึง
เกี่ยวกันนิดหนึ่งใช่ ควบคุมไปถึงเจตสิกเป็นรู้ รู้แบบไม่มีตัวตนไง พอรู้ไม่มีตนที่เกี่ยวมันก็คือมานะ วางมานะ
ไม่แบ่งแยก
อืม
ค่ะ
เมื่อพอไม่แบ่งแยกก็มานะก็วาง
อืม
มันก็เลยเป็นอันเดียวกับธาตุสี่ของธรรมชาติ
อืม
ก็เรียกว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วว่างไปหมด นี่แหละสัญญชน์ทั้งห้าอะไรอยู่ตรงนี้แหละ
โหยก็ละเอียดมาก
มันซ้อนอยู่ข้างใน ตอนเราจะสรุปมาตรงนี้ได้เราต้องทำมาก่อนจนจิตมัน ซึม ปล่อยวางได้ระดับ ถึงจะสรุปได้ จะเห็นว่าตั้งแต่รูปราคะอรูปราคะอุทธัจจะมานะอวิชชาไม่ได้ใช้สมอง ใช้ใจล้วนๆ
แต่ต้องสัมผัสที่หลวงพ่อสอนนี่ก่อน
ใช่ ใจไม่ใช่ถึงทำงานเนี่ย แต่จริงตอนใจทำงานมันก็ปล่อยวางหมดแล้วแหละ แต่เราก็เอามาสรุปเข้ากับ
เป็นสังโยชน์
เข้าเข้ากับสัญญชน์สิบเท่านั้นเอง เพราะมันจะดึงคนอีกพวกหนึ่ง ที่เรียนรู้แต่สัญญชน์เป็น เป็นปริยัติอะให้เข้ามาสู่จิตให้ได้ตอนนั้นเอง ไม่งั้นก็จะงงว่ามันเข้าเกี่ยวข้อง กับสัญญชน์ที่ที่ยึดเป็นแนวทางมาได้ยังไง ที่จริงสัญญชน์ที่ยึดเป็นแนวทางนะอยู่ที่สมองหมด มันต้องดึงเข้ามาสู่ใจด้วย มันถึงจะ
เจอกัน
อะไร ผัสสะเป็นอันเดียวกัน จำได้เมื่อวานเราตีโจทย์ ตอนที่ มีเหมือนไม่มีของอัตตาเนี่ย เราเรียกว่ามานะ
<laughs> เมื่อวานยังไม่ได้ทำยังไม่เก็ต
เราเรียกว่ามานะเออ คือปล่อยวางอะไรปล่อยวางมานะ
อืม
แม้ไอ้ตรงที่เราโม่ไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นรูปราคะอรูปราคะอุทธัจจะเลย
ค่ะ
แล้วเราก็ ตรงนั้นเราก็จะเห็นรูปนามจิต ที่เป็นตัวเราเกี่ยวนะ นั่นตกลง <coughs> จะเข้าสู่จุดนี้ได้คือต้องโม่ โม่อย่างเดียวเลย
อืม
โม่ให้จิตเนี่ยมันละเอียดละเอียดละเอียด แล้วองค์ความรู้ถึงจะปรากฏขึ้น แล้วจะดึงไปทางไหนก็ได้ เพื่อไปเชื่อมเชื่อมโยงกับ อะไรปริปริยัติ สิ่งที่ได้มาอยู่ในใจแล้วมันถูกต้องหมดแล้ว แต่ โยงไปสู่ปริยัติเพื่อ ไว้บอกต่อ เพราะเวลาสื่อกันกับคนภายนอกต้องสื่อด้วยปริยัติ แต่แต่ในใจของผู้ปฏิบัตินั้น ลงไปแล้ว หมดแล้ว อ่ะซักอะไร ไม่ซักก็ต้องไปทำเอา โม่อย่างเดียวจนองค์ความรู้ปรากฏขึ้น แล้วแต่ละคนก็จะสรุปได้ตามทางของตัวเองที่เรียนรู้ปริยัติมา ใครเรียนรู้ปริยัติหนักแน่นไปทางไหน องค์ความรู้ก็จะออกมาทางนั้น อันนี้หมายความว่าปริยัติต้องถูกต้องด้วยนะ องค์ความรู้จะเกิดขึ้นทางนั้น ใครเรียนรู้ปริยัติทางด้านไหน องค์ความรู้จะเกิดขึ้นทางทางที่ตัวเรียนรู้มา แต่ส่วนใหญ่พวกเราเรียนรู้มาทางสัญญาสิบ มันก็จะเข้าไปหาสัญญาสิบ แต่ถ้าองค์ความรู้เรามันไม่เชื่อมต่อกับสัญญาสิบ เราจะเกิดเป็นสองเลย สงสัย
ขึ้นชัดขึ้นเจ้าค่ะ
ฮะ
ชัดขึ้นชัดขึ้นที่มันเชื่อม
อืม
สังโยชน์
ส่วนเบื้องต้นห้าคือ สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปัตตปามาส ปฏิฆะ กามราคะ
กามราคะ
ห้าอันนี้ก็คือ ที่เราโม่แรกๆไปตัณหามันบางลงบาง
ลงลงลง
มันก็จะปล่อยพวกนี้ มันปล่อยกามราคะปล่อยปฏิฆะ หรือจะพูดอีกนัยยะคือถ้ามันปล่อยมันก็ปล่อย ปฏิฆะก่อนแล้วก็ไปปล่อยกามราคะ แบบมีเหมือนไม่มีหมด คำว่าปล่อยทีนี้ไม่ใช่ขาดบึง มีเหมือนไม่มีมีเหมือนไม่มีจนมันไม่ มันหายไปในใจตอนไหนก็ไม่รู้เพราะมันมีเหมือนไม่มี ปฏิฆะก่อนแล้วก็กามราคะ ต่อไอ้ตัวส่วนสามอันแรกก็คือ สักยทิฏฐิวิจิกิจฉา ศิลพัตตปามาสก็คือ อะไรที่จะผิดศีลมันระแวงเลยมันไม่ทำ วิจิกิจฉาก็ไม่สงสัยแล้วในศีล คือรู้แล้วว่า ศีลรูปคำคือศีลที่ รักษาด้วยกาย แต่ศีลตัวนี้ศีลพัตตปามาสรักษาด้วยใจ ต่างกันแค่นี้แหละ มาต่อมาสักยทิฏฐิ
เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยง
ฮะ
เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยง
อืม เกี่ยวเนื่องเช่นทานศีลสมาธินั่นแหละ นะ มันก็ได้สัญญาณสิบมา
หลวงพ่อเจ้าขาเหมือนลำดับของสังโยชน์สิบเนี่ยนะเจ้าค่ะ เหมือนกับเขาเรียงมาเพื่อ เอ่อช่วงต้นๆข้อแรกๆคือการเหมือนปล่อยรูป
อืม
เสร็จแล้วต่อมาก็ปล่อยนามแล้วก็เจตเจตสิก เขาเรียงมาให้เป็นตามลำดับพอเราพอภาวนาไปสักระยะหนึ่งพอเราภาวนาแล้วเมื่อเราเอ่อภาวนาถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับจัดลำดับของเราเองคือสรุป จิตคือจิตน่ะมันเดินไปแล้วเราก็ถึงมาสรุปค่ะเออว่าอ๋อมัน
ถอยหลังลงมา
ใช่เจ้าค่ะเพื่อให้เข้าสู่ปริยัติใช่ตรงถูกตรงที่ว่าหนึ่งเพื่อจัดระเบียบในการจดจำและในการถ่ายทอดบอกต่อด้วย
พอเราถอยมาเราอยู่ที่จิต
เจ้าค่ะ
อยู่ที่รู้อยู่ที่ปล่อยรู้เราอยู่ยอด แล้วเราก็ถอยลงมาถอยลงมาเหมือน ลงจากภูเขา
อืม
มันก็เลยลงมาตั้งแต่ สัญญาณเบื้องบนห้าก่อน และสัญญาณเบื้องล่างอีกห้า มันถอยมาอย่างนี้ แล้วทำให้เราเข้าใจหมดเลย
มันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจทั้ง ปริยัติปฏิบัติ
ก็ปฏิเวกก็คืออยู่ในใจ ได้เนอะ เออ ก็ฝึกเอา มันจะไม่มีอะไรขัดแย้งกันเลย ก็แค่นั้นแหละ ใครก็ตาม ก็สรุปความแล้วมันจะต้อง เข้า เข้าไปสู่ใจจนคล่องแล้ว จากใจเนี่ยซึ่งเป็นปฏิเวกเนี่ย ถอยมา ถอยออกมาหาปฏิบัติ มาจากปฏิบัติแล้ว
เข้าสู่ปริญญา
เออ ก็ถอยมาอีกขั้นหนึ่ง ปริยัติ
จะสอนได้ก็ต้องปฏิบัติต้องคล่องแล้วเนาะ
ใช่
ปฏิเวทก็คล่องผลออกชัดเจนแล้ว
เออ มันต้องคล่องหมด คล่องแบบไม่ได้ท่องจำ
ไม่ใช่
คล่องแบบ
ออกมาจากจิต
ใจมัน จิตมันออก ปฏิเวกจิตมันออกแล้วมัน
เพราะจำมันก็อัตตาแล้ว
อืม
มานะมาแล้ว
เออ องค์พนะมามันเข้าไปสู่กายเลย
ค่ะ
มันหลุดออกจากจิต นะก็จะเห็นหมดแล้วอย่างนี้ เอาทำเอา แล้วอย่างนี้ต่างคนต่างก็ไป สามารถที่จะ เผยแพร่กับอันแรกสุด ที่พระพุทธองค์ทำคือเผยแพร่กับ แวดวงคนในตระกูลซะก่อน
โอ้
ยากสุด
ก็ก็ท่านให้ทำตรงนี้ก่อนนะ
เผยแพร่ในตระกูลก็โม้แป้งใหม่
เพราะว่าท่านในตระกูลเผยแพร่ไม่ได้ข้างนอกไม่ต้องคิดจะเผยแพร่ มันต้องเอาคนภายในก่อน คนสองคนก็ยังดี เมื่อคนภายในแล้วก็ต่อไปคนใกล้ชิด แล้วถึงจะ มันถึงจะ เราก็ไม่ต้องไปด้วย เส้นสายมันจะพาไปเอง
ก็ไม่อาราธนา
คนใกล้ชิดไม่ต้องอาราธนา ครอบเลย อย่างพระพุทธเจ้าครอบพระราหุลเนี่ย
อ๋อ
อืม
ครอบยังไงอะ ครอบยังไง
จับบวชเลย
ฮะจับบวช
พระราหุลนี่
ขอสมบัติจับบวชเลย
พระราหุลนี่บวชเณรแล้วไม่สึกเลยเหรอหลวงพ่อ
บวช จับ
ไม่รู้ไม่ได้อ่านตาม
ไม่สึกค่ะ แล้วก็บรรลุเจ้าค่ะ
บวชตั้งแต่เก้าขวบมันอืม
คุณตาใช้วิธีอะไรนะแบบแบบนี้เจ้าค่ะ ตอนแรกๆก็นี่ค่ะ คุยคุยคุยเอ๊ะเขาก็โอ้โหทวนลมกันแบบแบบแบบเขารักษาในน้ำใจเรานะคะ เอาหูทวนลมอาจจะ จริงๆอาจจะไม่ไม่ได้อินไม่ได้อะไรด้วย แต่ก็เอาหูทวนลมแล้วก็ดูสังเกตแล้วล่ะไม่มีใครอินกับเราไม่มีใครสนใจเลย ก็เลยใช้วิธีเอาไอ้เทปอะไรต่างๆนี่นะคะ
เปิด
ทิ้งไว้ในรถเปิดก็ไม่ได้ทิ้งไว้ให้เขาในรถเพราะเวลาเขาเดินทางเผื่อเขาไม่มีอะไรอ่ะเขาหยิบขึ้นมาก็ได้ผลเจ้าค่ะจนถ้าวันหลังเนี่ยเขาก็มาสารภาพคือเขาก็มาพูดกับ
เบื่อ
ญาติๆคนอื่นต่อว่าเนี่ยรู้ไหมทำไมเออพี่ถึงได้พี่ได้เพราะพี่ตั๊กเนี่ยเขาทิ้งเทปไว้ในรถพี่แล้ววันหนึ่งพอมาเปิดเออก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทิ้งทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยเรียนไม่ได้เออได้ผลได้ผลตรงตามบรรลุวัตถุประสงค์
โอ้ดีจัง หย่อนไว้ก่อน
ก็ต้องหย่อนตกปลา
หย่อนเชื้อไว้ใช่
ถ้าตกปลาคุณก็ต้องหย่อนไว้รอบรอบบ่อแล้ว เดี๋ยวปลาเซ่อเซ่อซ่ามันกินเองแล้ว
แล้วตอนนี้เขาก็เป็นเครื่องมือเราต่อคือเขาก็เป็นเป็นคนไปบอกต่อ
เป็นครู
บอกต่อ
ใช่
ก็คือพระพุทธเจ้าก็สอนตรงนี้แหละ
เจ้าค่ะ
ที่เขาเรียกว่าการเผยแพร่แบบทำให้ดู
ใช่
ไม่ใช่เอาไปพูดกรอกหู
อ่าใช่
ทำให้ดู
มันไม่ได้
เออเรื่องนี้คนเขาตกใจกันเนี่ยทำไมเรา สุขุมเงียบ สบายยิ้มแย้ม อย่างเงี้ยคนเขาตกใจกันแทบตาย เนี่ยทำยังไงไอ้คนที่อยากรู้มันมี ไอ้คนใกล้ชิดนั่นแหละอยากรู้มันมีมันก็เข้าไปแซะแซะ เราก็จับครอบเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวมันก็มันก็ขยายเอง เนี่ยวิธีของพระพุทธองค์ใช้วิธีนี้ แล้วถ้าใครทำวิธีนี้แล้วถึงจะขยายออกไปหา คนภายนอก แล้วมันขยายไปเองตามเครือข่าย มันจะทำให้ไม่ยาก แต่ถ้า ต้องไปฟาดฟันกันสร้างแบบสมัยพระพุทธเจ้านู้น นั่น ก็เรียกว่า แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน อันนั้นบารมีพวกเราไม่ไม่ถึงแล้ว ไม่ต้องไปเป็นหัวหน้านักเลง <laughs> เราแค่นี้ แค่นี้ก็พอแล้ว หลวงตาก็เรียกว่าหัวหน้าใหญ่แล้ว
อ๋อที่มานี่ ที่มาที่หลวงตาเรียกหลวงพ่อว่าหัวหน้าใหญ่
ใช่ ก็เรียกหัวหน้าใหญ่จนถึงตามมาพวงหนึ่ง <laughs> ก็ตามพวงนั่นแหละ แล้วมันก็กระจายเครือข่ายออกไป เป็นไงอยู่ดีตั้งไปตั้งสำนักอยู่น้ำทบจะมีคนเหนืออยู่ในป่า ดิบๆเลยอ่ะ
มาพวงหนึ่ง
จะเดินเข้าไปที่สำนักยังต้องลุยโคลนเข้าไปกิโลกว่า
อืม
ทางก็ไม่มี ทางดิน ค่อยๆเริ่มต้น สร้างทางก่อน น้ำยังใช้น้ำลำธารอยู่เลย
อ๋อ
<laughs> สร้างทางก่อน หมดทางไปแรกๆดีล้านกว่ามั้ง แล้วก็ค่อยๆ สร้างศาลา เพราะไม่มีทางของก็เข้าไปไม่ได้
อืม
นะตอนนี้มันก็ค่อยๆเชื่อมโยง ญาติโยมชุดแรกๆนี่น่าเห็นใจนะ รถต้องจอดที่หมู่บ้านแล้วก็ล่ำย่ำโคลนไปเพื่อเรียนรู้ธรรมอ่ะ
โอ้โหทุรกันดาร
เออ แล้ว อยู่ก็อยู่เป็นกระต๊อบกระต๊อบไป ศาลาก็ยังไม่เรียบร้อย ครัวก็ยัง ไม่ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะ เรือนชีจูมยังไม่มี มีแต่ครัวกับเรือน เรือนชายเป็นที่อยู่ของพระก่อน
อืม
เรือนครัวเป็นที่อยู่ของโยม แล้วก็ทำครัว นะชุดนั้นน่ะลำบาก วันศุกร์เขาสอนหนังสือเสร็จจากหนองคายจากอุดร ก็เข้าถึงวัด วันศุกร์เย็นวันศุกร์ออกจาก เดินทางก็ยังทางเรียนสวน นะ ออกจากอุดรหนองคาย สอนเสร็จสี่โมง สี่โมงกว่าๆ ขับรถต้องรักต้องแรกกว่าจะไปถึง
อืม
สองสามทุ่มเดินเข้าถึงวัด
อืม
ถือคบเพลิงไป
อืม
<laughs> คบเพลิงไฟฉายอะไรก็ว่ากันไป ย่ำโคลนไปถ้าฝนไม่ตกก็ดีหน่อย นะชุดนั้นนะลำบากตากตำ
ศรัทธาล้วนๆศรัทธาล้วนๆ
ฮะ ศรัทธาล้วนๆ ชุดนั้น เดินไม่ไหวแล้วก็มีอย่างอาจารย์ยุพาเนี่ย บางคนก็ติด ส่วนใหญ่ตอนที่ ห่างเหินไปก็ติดหลาน กับสังขารตัวเอง ไปไม่ไหว ต้องพึ่งคนอื่น คนอื่นเขาไม่เข้าด้วย <laughs> เลยไม่ได้ไป ชุดก่อตั้ง ส่วนสู้ไม่ถอยก็มี ครูเล็ก ครูตุ๋ย
คุณตุ๋ย
ผอ.อีท พวกนี้สู้ไม่ถอย ใครยังอยู่ได้อยู่
อาจารย์ยุพิน
เออ อาจารย์นิพิน อาจารย์ คุณน้อย หนองคาย ยังสู้ไม่ถอย
คุณน้อยก็ตั้งแต่ย่ำโคลนเหรอคะ
ย่ำโคน
ว้าว
ที่สมัยมาไม่ทันใช่ไหม
ครูตุ๋ยใหญ่
ไม่ทัน <laughs> เรายุคสัปปายะแล้ว
ครูตุ๋ยใหญ่ ตอนนี้ไปไม่ไหวแล้ว ต้องอาศัยคนอื่นขับรถให้
ปีอะไรเจ้าคะ
จำไม่ได้ต้องถามเจ้าเบิ้ม
พี่เบิร์มก็รุ่นแรกแรกเลย
ก็เจอหลวงพ่อปีห้าสี่นู่น
ว่าใช่ไหม ไอ้นี่มันก่อนห้าสี่
สิบห้า
ยี่สิบปี
ห้าสี่หกสี่เกือบเกือบยี่สิบ
สิบสี่ปี
สี่หกสี่เจ็ด
ใช่ไหมปูพื้นจากตรงนั้นฝ่าจะมาถึงตรงนี้ ใช้เวลาขนาดนี้เลย
หลวงพ่อบอกว่าสอนโดยการทำให้ดูตรงนี้มันมันมีอยู่ค่ะ เรื่องเหตุการณ์ต่างๆในบ้านอย่างเงี้ย คือเขาก็เห็นเราอย่างเงี้ย ถ้าถ้าสอนโดยการทำให้ดูเนี่ย
อืม
โดยไม่ได้ใช้วาจาเนี่ยโอเค
อืม
เขาเห็น
เขาเห็นเดี๋ยวเขาก็ถาม
ค่ะ
ก็ถามเราก็ตอนนี้ใช้วาจาได้ละ แรกๆใช้วาจาแล้วอุ้ยเอาเรื่องน่าเบื่อมาเพ่นกันหมด
เออ <laughs> ส่วนใช้วาจานี่ก็ไปใช้คุยกับเพื่อนๆที่ถึงเวลาจังหวะเราคุยเนี่ย แล้วก็เจอแบบ
อืม
ทุกคนก็จะมีคนละห้านาทีห้านาทีในการ
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> เอาเอาคำสอนหลวงพ่อออกมาที่มันเชื่อมโยงกับหัวเรื่องเขานี่
คิดไม่ออกแล้ว
อืม
ก็
เราทำฝรั่ง เผยแผ่
ไม่ได้ตั้งใจเผยแผ่ ไม่รู้จะพูดอะไร
อุ้ยเหมือนกัน
เอาธรรมะเอาแค่นี้เดี๋ยวจะเดินทางแล้วเอาสาธุ
เจ้าค่ะ
คุณสุเทพมีอะไรป่ะ
จบแค่นี้เลยครับ
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวต่อต่อกัน ยังไงต้องไปเจอกันที่ลาวอีกไม่ใช่เหรอ
ครับ
ค่ะ
เออ คุณสุเทพได้ทวนไหมล่ะที่เมื่อวาน
ได้
ที่ เมื่อคืนได้ทบทวนไหม
ว่ายังทำ
เดี๋ยวทวนกันตอนขับรถไปก็ได้ เอาทวนตอนที่คุณไม่ขับรถนะ
ให้ให้
ตั้งออโต้เลยน่ะ
เอา
ทวนค่ะ ได้ทวนค่ะ
เออ
แต่ยังไม่คล่อง
ไม่โอ้ยมันเราฝ่ายจะคล่องทุกคนเราก็ไปอาทิตย์ มันไม่ได้คล่องง่ายๆมองเหมือนประโยคง่ายๆมันไม่คล่องหรอก
อ๋อฟังแล้วค่อย
เพราะเราเดินด้วยใจไม่เดินด้วยสมอง
อืม
ฟังแล้วค่อยค่อยยังชั่วหน่อยหลวงพ่อ
เป็นการหัด ให้มัน ฮะ
ฟังแล้วค่อยยังชั่วหน่อยนึกว่า นึกว่าทีเดียวคล่องเลย ผมยังไม่คล่องเลยติด
ก็ทุกคนแหละแม้กระทั่งผม เพราะมันเราไม่เคยไงเราเคยใช้สมอง อันนี้มันเดินด้วยใจอะ เดินด้วยใจเราฝ่ายจากความรู้สึกของใจมันไปอย่างกระเต่าอะ นั้นไม่ต้องรีบร้อน
หลวงพ่อให้กำลังใจ
เอาทานข้าวกันนะเดี๋ยวจะได้เดินทาง